ก่อนที่คุณจะจับใครอ่ะ คุณก็ต้องทำตัวให้แข็งแรงก่อน อืม กินซะยาหลังอาหาร
ผมไม่ชอบยาเม็ด มันติดคอ
อืม จะได้กินง่ายๆ
มันคุ้นๆเหมือนกันนะ ตอนเด็กๆผมเลี้ยงเจ้าโชคดี มันเป็นหมาที่กินยาเม็ดยากมาก ผมก็เลยยัดใส่ในขนมให้มันกิน ปรากฏว่ามันกินได้ง่ายมาก
คุณพูดเองนะฉันไม่ได้พูด เอ้ากินซะ อ่า อืม เดี๋ยวติดคอ
อืม มันก็กินง่ายจริงๆอ่ะ ขอขนมอีกชิ้นสิ ขอขนมอีกชิ้นครับ
อ่ะเห่าก่อน
เอาอืม
บัคกะบูอินเตอร์